ปี 65 จะปาทีมงานเนี่ยค่ะ ตี้นั่งอยู่ตรงเนี้ย ทำรายได้ทะลุหลักแสนแล้วกับตัวเอง 300,000 ต่อเดือนแน่นอนเจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับ ผมจ่าสิบเอกเสวก กุณกุ้งครับ นี่ก็รับราชการทหารครับ อยู่ที่กองพันทหารที่ 7 จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เริ่มต้นธุรกิจนี้ตั้งแต่ปี 61 ครับ เมื่อก่อนก็เป็นทหารวิชาชีพครับ เป็นทหารอาชีพเลย แต่บ่เคยทำงานเครือข่ายมาก่อน เลยปิดกั้นตัวเองมาประมาณหลายเดือนเหมือนกันครับ ที่คนมาชวนทำธุรกิจครับ เดี๋ยวแล้วได้ทุกอย่างก็เลยเข้ามาศึกษาดูแผนการตลาด เมื่อก่อนก็เป็นทหารก็เลิกงานประจำจากงานก็คือมานั่งดื่มเหล้า ก็บ่คิดว่าจะสร้างรายได้อย่างเข้ามาสักคือครอบครัวเลย นี่คือทำแล้วก็ลงทุนเพียงครั้งเดียว แล้วก็ผมทำตั้งแต่ปี 61 ครับ ผลลัพธ์ที่ได้สูงสุดต่อเดือนก็สูงสุดก็สร้างรายได้กับ 150,000 บาทต่อเดือน แบบนี้เป็นอย่างที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ก็สามารถมีออกรถใหม่ป้ายแดงกับธุรกิจไปในเดือนก็จากแผนการตลาดครับ จากที่ลงทุนเมื่อปี 61 ครับ ผมรักที่สุดครับอาชีพราชการ เพราะว่าผมจะมาสร้างครับ สิ่งที่ผมรักมากที่สุด